ไม่รู้แต่ขอ ตัวที่ฟันมาก็แล้วกัน นะจ๊ะขอตัวที่เราฟันมาก็แล้วกันแม่ อ่ะเดี๋ยวรอคนดูเข้ามาอีกนิดหนึ่งขอคนละแชร์นะคะขอคนละแชร์เนาะแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะอ่ะรอนะจ๊ะ ก็เป็นเรื่อง ของแนวทาง นะคะก็เดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันเนาะ จะมาหรือไม่มาก็สุดแท้แล้วแต่ดวงนะจ๊ะแม่ แต่ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้ประสบปัญหาคือ ประสบปัญหาเรื่องของลาวพัฒนา นะลาวพัฒนาเนี่ยคือจะหวิดเฉียด แต้มหลุดแต้ม เฉียดแต้มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ขออนุญาตนะแม่อร่อยมากเลย สักครู่อ่ะ สวัสดีค่ะเข้าไปซื้อ อ๋อเข้าไปซื้อวอลเปเปอร์อ๋อโอเคจ้ะจ้ะ เนาะอ่ะ 3,000อ่ะขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณนะ สำหรับช่องทางนะคะแล้วก็แนวทาง เอาไว้ติดตามกันนะคะก็สามารถ กดเพิ่มเพื่อนนะคะลิงก์ที่มันจะลงท้ายด้วย W หรือว่า W เนาะ W L หรือ I นั่นแหละ เนาะเป็นภาษาอังกฤษที่ปักหมุดอยู่ข้างหน้านะคะอย่าไปจิ้มตามเพจปลอมหรืออะไรนะเพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็น เพจปลอมเนี่ยคือ เนาะอย่าไปจิ้มนะเพราะว่ามิจฉาชีพ อ่ะ 4,500 ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตสักครู่แม่840ก็เพจโดนปิดกั้นนะคะ ก็แจ้งเตือนบ้างไม่แจ้งเตือนบ้างเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง นะจ๊ะก็ เอาเท่าที่ดูได้กันแล้วกันนะฮะก็ไม่ต้อง อะไรคนดูมากมายอะไรไก่กองเนาะแค่นี้ก็เยอะแยะแล้วเท่าไหร่เนี่ย 4,800 นะเมื่อวานไม่ได้ซื้อน้อยเลยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าดวงไอเวลาที่เราปัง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 เนี่ยไม่ค่อยมีคนเห็นไม่ค่อยมีคนไม่ได้ค่ะไม่เห็นค่ะไม่ได้ไม่แจ้งเตือนอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ เวลาปังปังปังเนี่ยแต่พอเวลาไม่มาเนี่ยโอ้เห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะใช่ไหมแม่ เห็นกันเบิร์ดทุกคนค่ะเห็นกันหมด เนาะ อ่ะเอาน้อยก่อนพิมพ์พร้อมเลยแม่ 4,800 ท่านนะคะพิมพ์พร้อมเลยค่ะ เนาะพิมพ์พร้อมเป็นการส่งสัญญาณพิมพ์อะไรมาให้หนูบ้างก็ได้ โปรเข้ากลุ่มตอนนี้ไม่มีโปรมีอะไรนะคะก็คือจะเป็นการ CF กล่องสุ่มและได้เข้ากลุ่มเลยเป็นกล่องสุ่ม โปร 8.8 เนื่องในวันนี้เป็นวันที่8เดือน8ด้วย นะคะ เป็นวันที่8แล้วก็เดือน8ด้วยแล้วก็ตรงคอนเซปต์คือบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888หรือในนามที่ทุกคนรู้จักว่าเจ๊ฟองเบียร์888นะคะแล้วก็วันนี้เราก็ครบรอบ1ปี ในรูปแบบบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888จริงๆแล้วเจ๊ฟองเบียร์ก็คือเราอ่ะให้แนวทางนะคะให้แนวทางมาประมาณ3ปี3ปีและ3ปีกว่าและ เราเพิ่งจะมาจัดตั้งในรูปแบบของบริษัทเนี่ยก็คือในวันที่8เดือน8เมื่อปีที่แล้วและซึ่งวันนี้8เดือน8เช่นเดียวกันก็ครบรอบ1ปีนะคะของบริษัทเจ๊ฟองเบียร์888จำกัด ก็จะเป็นโปร 8.8 ก็สั่งกล่องสุ่มได้เข้ากลุ่มฟรีเป็นกลุ่ม VIP นะคะกล่องสุ่มก็จะมีรุ้นเงินสด นะคะ1ปีมีแค่ครั้งเดียวนะคะแม่88 บาทจะส่งฟรีใช่นะคะก็สามารถคือใครจะ F ก็แล้วก็เข้ากลุ่มก็คือสามารถแอดละสามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยหน้าไลฟ์สดตรงนี้ก็คือพิมพ์คำว่า88แล้วก็จะมีระบบดูดเข้าไปเนาะอ่ะโอเคพูดแค่นี้